อยากสนุกตื่นเต้นกับเว็บไซต์กีฬาชื่อดัง คลิก add ไลน์ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงพร้อมจะดึงตัวแฮร์รี่เคนเข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัวมหาศาล หากพวกเขาต้องเสียคิเลียน เอ็มบัปเป้หรือเนย์มาร์สองกองหน้าตัวเก่งไปให้กับบิ๊กทีมยุโรป แต่งานนี้อาจจะต้องเบียดแย่งกับ2สโมสรจากแมนเชสเตอร์ ปารีสแซงต์แชร์แมงตกเป็นข่าวที่จะคว้าตัวแฮร์รี่เคนกองหน้าตัวเก่งจากท็อตแนมฮอตสเปอร์เข้ามาร่วมทีมด้วยค่าตัว 150 ล้านปอนด์หากพวกเขาต้องเสียเอ็มบัปเป้หรือเนย์มาร์ออกไป แฮร์รี่เคนคือผู้เล่นในศึกพรีเมียร์ลีกเพียงคนเดียวที่สามารถทำประตูกับแอสซิสต์ได้เกินเลข 2 หลัก โดยเจ้าตัวมีความสัมพันธ์ที่ดีกับมาริซิโอ โปเชติโนตลอด 5 ปีครึ่งที่ทำงานร่วมกันที่สเปอร์ ซึ่งฝ่ายหลังปัจจุบันรับตำแหน่งกุนซือในเปแอสเชแห่งศึกลีกเอิงฝรั่งเศส ตามรายงานจากเดอะมิเรอร์สื่อเมืองผู้ดีระบุ แม้ทั้งเคนและโปเชติโนจะไม่ได้ร่วมงานกันแล้ว แต่ก็ยังพูดคุยกันเป็นประจำ และทางหัวหอกทีมชาติอังกฤษก็แสดงความยินดีต่ออดีตเจ้านายหลังรับงานใหม่ที่ฝรั่งเศส และการย้ายทีมของเอ็มบัปเป้และเนย์มาร์สองหัวหอกของเปแอสเชที่เกิดกระแสหนักมาโดยตลอดกับเรอัลมาดริดและบาร์เซโลนาซึ่งหากยอดทีมแห่งฝรั่งเศสต้องเสียคนใดคนหนึ่ง โปเชติโน่ก็วางเป้าหมายที่จะคว้าแฮร์รี่เคนมาทดแทน โดยคาดว่าค่าตัวจะอยู่ที่ 150 ล้านปอนด์ อย่างไรก็ตามเปแอสเชไม่ใช่ทีมเดียวที่สนใจ เนื่องจากมีทั้งแมนซิตี้และแมนยูไนเต็ดสองยอดทีมแห่งศึกพรีเมียร์ลีกหมายตาเช่นกัน โดยทางเรือใบสีฟ้าอยากได้เพื่อไปทดแทนอาเกโรที่ประสบปัญหาการบาดเจ็บ ส่วนปีศาจแดงก็ต้องการกองหน้าตัวจบสกอร์ที่ฝากความหวังได้ในเรื่องของการทำประตู ศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ 21 กุมภาพันธ์ ณ สนามลอนดอนสเตเดียม เป็นการพบกันระหว่างเวสต์แฮมยูไนเต็ดทีมอันดับ 5 กับท็อตแนมฮอตสเปอร์ทีมอันดับ 9 ของตาราง เดวิดมอยพาทีมขุนค้อนเก็บ 7 แต้มจาก 3 นัดล่าสุด เกมนี้มีข่าวดีได้มิคาอิล อันโตนิโอ กองหน้าตัวเก่ง หายจากอาการบาดเจ็บกลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงอีกครั้ง โดยมีเจสซี่ลินการ์ดคอยทำเกมรุกอยู่ด้านหลัง โชเซ่ มูรินโญ่กุนซือของไก่เดือยทองเกมนี้ไร้ปัญหา ในการจัดทัพ ได้เซคิโอ เลกิรอนแบ็กซ้ายตัวหลักกลับมาเล่นเป็นตัวจริง ขณะที่แนวรุกฝากความหวังไว้ที่ซงเฮอร์มินและแฮร์รี่เคน เปิดฉาก 5 นาทีกลายเป็นเวสต์แฮมที่ได้ประตูขึ้นนำอย่างรวดเร็ว 1-0 จากจังหวะบุกครั้งแรกจอร์ดโบเว่นเปิดเข้าเขตโทษให้กับมิคาเอล เอนโตนิโอโฉบเข้าไปโหม่งจ่อๆติดเซฟอุโกโยริจังหวะแรกก่อนตามซ้ำดาบ 2 เข้าไปไม่เหลือ จากนั้นนาทีที่ 10 เจ้าถิ่นได้ลุยต่อเนื่องมิคาเอล อันโตนิโอฉกบอลได้จากกลางสนามจ่ายมาให้กับลินการ์ดทางด้านซ้ายก่อนกึ่งยิงกึ่งผ่านเข้าเขตโทษแต่ไม่มีแข้งเวสต์แฮมเข้ามาชาร์จบอลหลุดเสาไกลออกไปนิดเดียว เกมเปิดหน้าแรกกันสนุกสเปอร์ได้โอกาสตอบโต้ขึ้นมาบ้างนาทีที่ 12 เกือบตามตีเสมอจากจังหวะที่แฮร์รี่เคนหลุดไปทางเขตโทษฝั่งขวา กดเต็มข้อบอลพุ่งเหินข้ามคานออกไปหวุดหวิด แม้ไก่เดือยทองจะครองเกมได้เหนือกว่า แต่ยังหาจังหวะจบสกอร์แบบจะแจ้งไม่ได้ และเป็นเวสต์แฮมที่เกือบนำห่าง นาทีที่ 38 จากลูกเตะมุมทางซ้าย โทมัสซูเชกเปิดมาเข้าหัวเคลกดอสันโขกตรงๆ บอลไปตรงตัวอุโกโยริสบินปัดออกหลังได้หวุดหวิด สเปอร์มีโอกาสใกล้เคียงกับการได้ประตูนำในนาทีที่ 43 เอริก ลาเมล่าวิ่งมาแปด้วยซ้ายตามน้ำในเขตโทษ ลูคัส ปาเบียนสกี้ยังรับไว้ได้ จากนั้นช่วงทดเจ็บนาทีที่ 45+2 แฮร์รี่เคนได้ซัดในเขตโทษด้านขวา ติดเซฟของฟาเบียนสกี้ออกหลังไปอีก ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันไม่ได้ จบครึ่งแรกเวสต์แฮมนำสเปอร์ 1-0 ครึ่งหลังสเปอร์จัดการเปลี่ยนตัวผู้เล่น 2 คน ส่งแกเรตเบลลงมาแทนเอริกลาเมล่า และแมตต์โดเฮตี้ลงมาแทนยาเฟตทันเกนกา เริ่มเกมมาได้เพียง 2 นาทีเวสต์แฮมมาได้ประตูนำห่าง 2-0 เจสซี่ลินการ์ดรับบอลจากปาโบเฟอร์นันทะลุเข้าเขตโทษซัดด้วยซ้าย บอลพุ่งเสียบเสาไกลเข้าไปอย่างสวยงาม แม้ผู้ช่วยจะยกธงเป็นจังหวะล้ำหน้า แต่เมื่อเช็ค VAR แล้วก็กลับมาย้อนให้เป็นประตู นาทีที่ 59 สเปอร์ได้ลุ้นตีไข่แตกจากจังหวะซัดฟรีคิกของแฮร์รี่เคนบอลเฉี่ยวเสา2ออกไปนิดเดียว รูปเกมของทีมเยือนดีกว่า กระทั่งนาทีที่ 64 ความพยายามของสเปอร์ก็สำเร็จผล แกเรตเบลเปิดลูกเตะมุมทางฝั่งขวาให้กับลูคัสมูล่าโขกเน้นๆที่เสาแรก ส่งบอลตุงตะข่าย ไก่เดือยทองไล่มาเป็น1-2 สเปอร์บุกใส่เป็นพายุ และได้ประตูตีเสมอสุดๆ ในนาทีที่ 78 แฮร์รี่เคนไหลบอลย้อนกลับมาให้แกเรตเบลกดด้วยซ้าย บริเวณหัวเขตโทษ แต่บอลไปชนคานอย่างจัง ช่วงเวลาที่เหลือไม่มีประตูเพิ่มจบเกม เวสต์แฮมเอาชนะสเปอร์ 2-1 คว้าชัยชนะ 2 นัดรวดแซงเชลซีขึ้นมารั้งอันดับ 4 ของตาราง